เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ ตอนที่ สามสิบเอ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรยรินดูแลใบสี หลังจากที่ใบสีออกจากโรงพยาบาล มารักษาตัวอยู่ที่บ้าน ใบสีดูออกว่าโรยรินกำลังมีความรัก โรยรินเลยเล่าเรื่องคุณเกริกให้ฟัง ดอกรักได้ยินโรยรินและใบสีคุยกันพอดี ดอกรักคิดถึงอดีต เรื่องราวของความรักกับคุณต่อ ดอกรักไปหาช่างปั้นพระคนใหม่ทุกคืน เด่นชัยสอนดอกรักปั้นพระ ทั้งสองแอบมีความสัมพันธ์ต่อกัน และนัดเจอกันทุกวัน ในตอนที่ สามสิบสอง ออกอากาศในวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกรักเห็นใบสีใบบุญและระดมอยู่ด้วยกันก็ตกใจ ราบินแอบมาเจอใบสีที่สวนหลังบ้านนงเยาว์ เอกอุกตกใจที่เห็นนงเยาว์วิ่งลนลานออกมาจากสวนหลังบ้านของดอกรัก ถนิมตกใจที่เห็นระดมทำร้ายนงเยาว์ต่อหน้า ดอกรักรีบเข้าไปจัดการระดมที่กำลังคลั่ง ระดมร้องไห้กับดอกรัก เพราะอยากให้ตัวเองหายเป็นปกติ ดอกรักให้ระดมกินน้ำกระท่อม เพราะเชื่อว่าจะรักษาอาการของระดมได้ ตอนที่ สามสิบสาม ออกอากาศวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใบบุญมาหาใบสี เพื่อถามความรู้สึกของแม่ตัวเองที่มีต่อพ่อระดมและระบิน ใบสีเล่าให้ลูกฟัง พร้อมทั้งน้ำตา ที่เคยเผลอใจไปรักระบิน ใบบุญเข้าใจและปลอบใจแม่ของเธอ ใบบุญได้บอกกับแม่ว่าทุกคนล้วนทำผิดได้ อยู่ที่เราจะกลับใจและกลับมาเป็นคนที่แก้ไขความผิดของตัวเองได้หรือเปล่า ใบสีขอบคุณลูกที่เข้าใจตัวเอง ใบบุญบอกรักแม่ของตัวเองอีกครั้ง เด่นชัยไปเที่ยวคมเขียวตลอดเวลา นายชดเริ่มทำตัวหึงหวงดอกรักขึ้นทุกวัน ตอนที่ สามสิบสี่ ออกอากาศในวันพฤหัสที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใบบุญมาหาใบสี ที่กำลังสวดมนต์ให้กับคนในครอบครัวมีความสุขเป็นประจำ ใบสีบอกให้ใบบุญสวดมนต์ให้ดอกรักด้วย ดอกรักออกตามหาเด่นชัย ที่หายตัวไป ใบสีตบคนใช้ของดอกรักที่ชอบนินทาว่าร้ายใบบุญกับคุณเกริกเสมอ ใบบุญกับเอกอุกพยายามหลบหน้าไม่ให้เจอกัน เพราะต่างคนต่างเริ่มมีความรู้สึกให้กันมากกว่าพี่น้อง ใบสีพยายามเตือนสติ โรยรินว่าคุณเกริกไม่มีทางเป็นผู้ชายเจ้าชู้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมละคร บ่วงใบบุญได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องแปด